เสียง สตส. ร้อยเอ็ดหน่อย นางงามเด้ออีหล่า สิว่าโจ๊ะโจ๊ะอีหยังเดี๋ยวนี้ หน้าเวทีแล้ว เอาแบบโจ๊ะโจ๊ะ คันพ้อแล้วนี่ สิปาเมียมาเอาเลยเนี่ย ขอบคุณครับ อีนางหล่าจากร้อยเอ็ด ต่อไป สตส. 4 มีความสามารถอะไรครับ
จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นจังหวะรำเพลินค่ะ